ด่านสามเหรอด่านสาม
อยากไปที่เดิมผมแก้ตัวใหม่
อ่าที่เดิมที่เดิมตรงไหน
มาบ้าแต่ที่สมัยแล้วไม่มีมือถือ
อ่าเดี๋ยวไปถ้ำน้ำตกตรงนั้นกันไปแก้มือใหม่โน่นตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นเฟลหมดไม่มีใครได้สมบัติ
ใจเย็นๆนะ
<laughs> มีลูกบอลตกอยู่นู่นเนอะ
ของเราอะ
ของเราของเรา
แค่ตกไปสิไม่ใช่ถือ
อ่ะแล้วขึ้น ขึ้นเรือไปไปด่านด่านถ้ำน้ำตกแก้ตัวใหม่
ไม่มีฮันเตอร์บอกเลยไม่หล่น
อ๋อไม่มีฮันเตอร์คือไม่หล่น
บ้าฟ้าได้กระดาษไป อยู่มาอยู่มา บ้าฟ้าได้กระดาษไปอยู่มาอยู่มา ก็ได้ถึงแล้ว
อ๋อฮันเตอร์ก็ถึงแล้วเหรอ ฮันเตอร์ต้องขึ้นเรือนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนปลาฉลามกินปลาฉลามจะมาแล้วอีกสิบวิ สิบ เก้า แปด เจ็ด
มาค่ะ มาค่ะ
ห้า
มาค่ะมาไปคุย
เออเดี๋ยวปลาจะกลายเป็นปลาฉลามขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปตรงกลางก่อน ขึ้นไปตรงกลางก่อน เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
แก้พี่นะฮันเตอร์เดี๋ยวพี่
เข้าไปใกล้ๆกลางๆหน่อยอ่ะขึ้นไปกลางๆ
ว่า
ไม่พังมือมือถือตกหูใช้งานดีมาก แบ่งกันนั่งก่อนแบ่งกันนั่งก่อนอ่ะแบ่งกันนั่ง เออเห็นเตอร์นั่งนี้เลยเหรอ อ่านั่งนั่งนั่งกับเจแพทก็ได้ เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะนั่งนั่ง
เลยหีบสมบัติของอาแล้ว
หีบสมบัติยังอยู่ในถ้ำนู้นยังไม่มีใครได้ เราจะพาท่านไปถ้ำน้ำตกหีบสมบัติมหา เออหีบสมบัติมหาโจรโจรสลัดนะครับ อ่าเราจะพาท่านไปหีบสมบัติ มหาโจรสลัดนะครับ ซึ่งโจรสลัดมาซ่อนหีบสมบัติที่นี่ไว้เยอะมากครับ อ้าวนี่ ตรงนี้มีโจรสลัดแล้วอันนี้วิญญาณโจรสลัดอ่า อ่า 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 เจอวิญญาณโจรสลัดมากันแล้วอ่ะ อ่าผ่านวิญญาณโจรสลัดแล้วเขาทำน้ำตก ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ one two three go อีกอีกยี่สิบวิยี่สิบวิสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ้าวไปเก็บหีบสมบัติได้ เอ้ยเก็บหินสมบัติได้ดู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  แปะหินแปะหินเก็บหินสมบัติแปะหินก่อน แปะหินแปะหินตรงนู้นก่อนแปะหินตรงนู้นก่อน อ่าแปะหินก่อน อ่าเก็บได้ยังเก็บได้ยัง อ่าเก็บได้แล้วต้องออกมาให้ได้อีกสิบอีกสิบห้าวิ ถ้ำจะระเบิดแล้วถ้ำจะระเบิดแล้วสิบ เก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สาม
ให้เรามาเพราะว่าระเบิดกลับมา
สอง ถ้ำระเบิดแล้วปุ้มใครอยู่ในถ้ำคนนั้นตาย มีใครอยู่ในถ้ำไหม โอ้ย
พี่แพ้ พี่แพ้อะไร
พี่แพทออกมาพอดีเลยถ้ำระเบิดตุ้ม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  ถ้ำระเบิดแล้วตุ้ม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 
ฮันเตอร์เริ่มไม่ไหวแล้วนะฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเตอร์ออกมาเร็วมากเลย
โอ้โหฮันเตอร์ออกมาเร็วเหรอ
ฮันเตอร์ออกมาที่นี่เลยอ่ะ
โอ้โหเหรอครับ
ใช่พี่เพ
ที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่
แล้วใครที่สองอ่ะ
เป็นตัวอะไรพี่พีสามพี่เพที่สามพี่โบเหรอ
กี่โมงแล้วอ๋อใกล้หมดไปยัง
บ้าพี่ น้ำอย่างเยอะเลยอ่ะพี่ด้วย เอาพี่ด้วย
อ่าช่วยด้วยอ่าช่วยด้วยอ่างั้นต้องช่วยด้วยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บไปไปด่านสี่ ไปด่านสี่ นั่งดีๆครับเรากำลังจะไปด่านสี่แล้วครับ
ทางโน้น
ด่านสามน้ำตก ถ้ำน้ำตกถล่มแล้วใช่ไหม ตุ้ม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  ตุ้ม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 ไปด่านสี่ครับเอ็นเอ็นเอ็น
บ้าทางได้คนสั่นตัวนู้น
เอ็นเอ็น เอ็นเอ็น
ตกได้ตกปัดมาสองถุง
เอ็นเอ็น
เอามามาแล้วตัวชายอยู่ตัวนู้น
ใครนะ
ตัวชายอยู่ตัวนู้นมามา
โอ้ยโจรสลัดมาแล้วครับ
ปัดมาหนึ่งถุงเลย
ด่านสี่ต้องหนีโจรสลัดนี่โจรสลัดจะมาขโมยสมบัติแล้ว สมบัติเต็มเรือเลย ด่านสี่ ready set go มาแล้วโจรสลัดมาแล้วสู้กับโจรสลัดแล้วสู้กับโจรสลัด <laughs> สู้กับโจรสลัดให้โจรสลัดแพ้ก่อน <laughs> เร็ว เอาอะไรสู้เอาอะไรสู้ มีลูกบอลเปล่ามีลูกบอลปลาโจรสลัดเปล่ามีลูกบอลเปล่ามีลูกบอลเปล่า มีลูกบอลปลาโจรสลัดเลยลูกบอลเอาปลาโจรสลัด
ลูกบอลมี
อ่าปลาโดนโจรสลัดเปล่าเนี่ยปลาแล้วปลาแล้ว
ลูกบอลอยู่นี่
อ่าปลาแล้วปลาปลาโจรสลัดแล้วปลาโจรสลัดมาแล้ว โอ้โจรสลัด ปล่อยพลังใหญ่เลยโอ้ยโจรสลัดปล่อยพลังใหญ่เลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโจรสลัดปล่อยพลังใหญ่เลย แล้วด่านสี่ด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้วจะผ่านภารกิจนี้หรือไม่ไม่งั้นเดี๋ยวโดนขโมย <laughs> ต่อ ตรง ตกน้ำโดนโจรสลัดจับตัวแล้วอ่าโดนจับตัวเป็นประกัน โดนจับตัวเป็นประกัน
ร้อย
ทำไมนะ โดนโจรสลัดจับไปแล้วหนึ่งคน
พี่อีกแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโดน ด่านสี่ fail ด่านสี่ fail โดนโจรสลัดจับหมดเลย
จะช่วย
ตกเรือกันหมดเลย ต้องยกหน่อยเดี๋ยวคูดเดี๋ยวเป็นรอยแตกยกหน่อย เดี๋ยวจับของก่อน
ใช่ไปบอก แต่ ก็ทำไมฉันก็ชอบแฟนพี่
เอาลูกบอลไปครับเอาลูกบอลไปฮันเตอร์รับ ใครรับลูกบอลนี้ได้ได้คะแนนเพิ่ม ใครรับลูกบอลนี้ได้ได้คะแนนเพิ่ม one two three อ่า test ก่อนรับลูกบอลได้ไหม โอ้โห กระเด็นออกลูกบอลกระเด็นออก
เย้ อธิบายก่อนนะ
โอ้ได้แล้วสองฮันเตอร์ได้สองอันเลยเหรอ แบ่งแบ่งแบ่งให้เจพีทอันหนึ่งแบ่งให้เจพีทอันหนึ่ง อ่ะ
ตอนนั้นได้เป็นผีเลย
แกเป็นผีเลยเหรอ
เออไม่ได้เป็นผีแล้ว
ไหนใครอะ
น่าจะ
วาย ผีอยู่นี่เหรอ
ถ้าหนูถ้าหนูกลายเป็นผี ถ้าถ้าถ้าหนูกลายเป็นผี
ครับ
ถ้าถ้าถ้าหนู